สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ ผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ ทางช่องเป็นการดูดวงแบบตะวันตกการแบ่งวันที่และองศาจึงไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ทราบเนี่ย สามารถใส่วันเดือนปีเกิดแล้วเวลาที่คุณเกิดนะคะ ต้องกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ก็จะมาหาลัคนาแบบตะวันตกให้นะคะ ก็วันที่ หก ตุลานะคะ New Moon ในราศีตุลนะคะ ราศีตุลเนี่ยคือเรือนที่สี่ เรือนที่สี่หมายถึงเรือนบ้านครอบครัวนะคะ ใครที่มีปัญหาในครอบครัวนะคะ มีโอกาสได้รับการแก้ไขหรือตอนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับไปเยี่ยมครอบครัวนะคะ ในบ้านเนี่ยจะเริ่มมีความอบอุ่นมากขึ้น ถ้าเกิดว่ามันมีอยู่แล้วนะคะ ก็หมายความว่าเราอาจจะได้เดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ กับคนในครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็วันที่เจ็ดนะคะ เดือนตุลา ดาวศุกร์นะคะ เดินหน้าเข้าสู่ราศีธนูเรือนการงานนะคะ การงานหรือเรือนสุขภาพนั่นเองนะคะ การงานที่คุณทำอยู่มีโอกาสได้รับการโปรโมทนะคะ หรือว่าถ้าเกิดคุณอยากเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ หรือว่าโยกย้ายเนี่ยก็มีโอกาสเช่นเดียวกัน อาจจะเป็นงานเก่าๆ โปรเจกต์เก่าๆ หรืออะไรเก่าๆที่คุณเคยอยากทำมาแล้วนะคะ เหมือนกับว่าบริษัทนี้เราอยากทำอาจจะเป็นบริษัทเกี่ยวกับบริษัทต่างชาติก็ได้นะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ แล้วก็วันที่สิบตุลานะคะ ดาวเสาร์เดินหน้าในเรือนที่แปด แล้วก็วันที่สิบแปดตุลาคมนะคะ ดาวพฤหัสเดินหน้าในเรือนที่แปดเหมือนกัน เรือนที่แปดหมายถึงเงินของคนอื่น เงินตกเบิก เงินประกันนะคะ คุณเนี่ย ถ้าเกิดใครเป็นลัคนากรกฎเนี่ย มีโอกาสได้ของชิ้นใหญ่นะคะ ก็ มีโอกาสเป็นหนี้ก้อนใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ถ้าเกิดอยากยื่นเรื่องกู้นะคะ ทำอะไรที่เกี่ยวกับการเงินนะคะ หรือถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ จะได้รับการช่วยเหลือ จะได้รับการแก้ไข แต่ก็ให้ระวังการสร้างหนี้ด้วยนะคะ ก็ลงทุนอะไรก็ขอให้เป็นการลงทุนระยะสั้นเนาะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ฟูมูลในราศีเมษเรือนที่สิบ เรือนที่สิบหมายถึงเรือนการงานนะคะ เรือนที่สิบเนี่ยหมายถึงการได้รับการโปรโมทก็คล้ายๆเรือนที่หกนะคะ แต่เรือนที่หกเนี่ยจะเหมือนกับว่างานเก่าที่เราทำอยู่แล้วมีโอกาสได้รับการโปรโมท แต่เรือนที่สิบเนี่ยหมายถึงงานใหม่ ถ้าเกิดคุณอยากจะทำงานใหม่ อยากสมัครงานใหม่ทำเลยค่ะ และทีนี้เรามาดูไพ่กัน ไพ่ตรงกลางเป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะ ไพ่ห้าถ้วยเนี่ยหมายถึง การรู้สึกผิดหวังอะไรบางอย่างนะคะ การรอคอยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณรอมานาน เอ๊ะ บริษัทที่เราสมัครไปทำไมยังไม่ติดต่อมาสักที บริษัทนี้อาจจะเป็นบริษัทใหญ่ๆ หรือบริษัทเขาเรียกว่าคนที่กำลังจะสอบแข่งขันเข้าระบบราชการนะคะ เพราะว่า The Emperor หมายถึง คนที่ตำแหน่งสูงๆนะคะ หรือว่าชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ก็จะพูดถึงการรอคอยของคุณนะคะ มันไพ่สองใบเนี้ยมันเป็นการรอคอย ถามว่าสิ่งที่คุณรออยู่เนี่ย มันจะได้รับข่าวดีไหม อยากจะบอกว่ามันได้รับข่าวดี แต่ทีเนี้ยมันอาจจะมีปัญหาติดขัดนู่นนี่นะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ห้าไม้เท้า ก็ อาจจะเขาเรียกว่าสักพักหนึ่งเพราะว่าไพ่ Knight of Pentacles อ่ะคือ มันมันมานะแต่มันมาช้านะคะแล้วก็นี่เป็นไพ่เหรียญที่เหมือนกับการเริ่มต้นใหม่การทำอะไรใหม่ๆนะคะก็ นะคะรอนิดนึงแล้วก็คนที่หมุนเงินนะคะเงินเรือนเรือนแปดดาวเขาจะเดินเข้าสู่เรือนที่แปดเนี่ย อาจจะเป็นช่วงที่คุณคิดเยอะเรื่องการเงินนะคะอยากจะบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีทางออกนะคะเดี๋ยวมันจะได้รับข่าวดี นะคะเพราะฉะนั้นรอนิดนึงนะคะ อ่าก็อดอดใจรอนิดนึงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูว่ามันมันจะถึงประมาณไหนนะคะโอเคใครที่อยากสมัครงานไปสมัครเลยนะคะแต่ว่างานที่คุณได้เนี่ยอาจจะแบบ คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์คุณแต่จริงๆแล้วมันเป็นงานที่ดีนะคะเพราะไพ่ด้านหลังอะในไพ่เนี่ยมันจะมีสองถ้วยอยู่นะคะคุณอาจจะมองภายนอกนะคะว่าเอ้ยงานนี้มันมันไม่ค่อยเราไม่ค่อยถนัดหรือเราไม่ค่อยมีความรู้หรือ ดูเจ้านายดูน่ากลัวน่ากลัวอะไรลักษณะแบบนั้นนะคะอย่าไปคิดแบบนั้นลองไปทำดูก่อนนะคะ โอเค ในเรื่องราวของความรักนะคะตอนนี้ก็อาจจะเขาเรียกว่า คนที่มีความรักอยู่แล้วความรักอาจจะเป็นแบบ ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะเอ่อมีการรอคอยกันเหมือนกับว่าอาจจะทำงานคนละที่นะคะหรืออาจบางคนอาจจะมีปัญหากันเดี๋ยวก็กลับมานะคะเพราะว่าไพ่หกถ้วยอยู่ด้านบนนะคะแล้วก็ยังมีไพ่ Knight of Cups เข้ามาอีกนะคะแต่ความรักของคุณอาจจะเป็นลักษณะแบบไปๆมาๆนะคะแบบความรักขึ้นขึ้นลงๆเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็คิดว่าตอนนี้อาจจะมีปัญหากันนิดหน่อยนะคะปัญหาจุกจิกแต่ว่าเดือนนี้มันมีดาวเกิดขึ้นในเรือนที่สี่นะคะก็จะเป็น ดาวนิวมูนนะคะนิวมูนในราศีตุลเรือนที่สี่ก็ เดี๋ยวดาวพุธก็เดินหน้าด้วยนะคะในราศีตุลเช่นเดียวกันก็เขาเรียกว่าจะได้ปรับความเข้าใจกันแหละนะคะเพราะว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนกรกฎเนาะความคิดของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนน้ำอ่ะมัน มันเขาเรียกว่าไม่มีขอบเขตนะคะก็คือแบบ คิดเยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าคิดเยอะนะคะถามว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะได้รับการแก้ไขไหมก็ได้รับการแก้ไขจริงๆแล้วเนี่ยคิดว่าปัญหามันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะคะ ก็นะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดู สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะก็คือ ตอนนี้คุณอาจจะเพิ่งอกหักมาก็ได้นะคะหรือว่ากำลังเสียใจอะไรบางอย่างมีการไม่ติดต่อนะคะอยากจะบอกว่าเดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับมานะแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาเพราะอย่างที่บอกเป็น Knight of Pentacles เนาะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องคู่นะคะ ก็ รอนิดนึงอาจจะเป็นสามเดือนหลังจากนี้นะคะ ประมาณนั้นเนาะคนโสดก็คืออาจจะเป็นคนในเครื่องแบบนะคะคนในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตนะคะเหมือนกับว่า ซี อี โอ นะคะเหมือนกับคนข้าราชการใหญ่ๆคนอายุเยอะๆนะคะ มาก The Emperor หมายถึงคนที่อายุมากกว่านะ ห้าถึงเจ็ด ปีก็ได้นะคะ เพราะว่า เอ่อ ในเนี้ยเขามีหนวดแล้วเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นคนธาตุน้ำ เป็นคนราศีเมษได้ ธาตุน้ำก็คือกรกฎมีพิจิกนะคะ กรกฎเหมือนคุณนะคะ แล้วก็ มีไพ่ เอ่อ Knight of Pentacles ไพ่ของคนธาตุดินก็จะเป็นพฤษภกันมังกรนะคะ ก็ มีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ ก็อาจจะ เขาเรียกว่าจะเข้ามาเร็วๆนี้ อาจจะไปเจอกันสถานที่ใกล้น้ำนะคะ มีไพ่เดอะมูนขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นร้านอาหารก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะเดินทาง ไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะ ไปพักผ่อนหย่อนใจอะไรลักษณะแบบนั้นนะคะ ก็คนคนนี้ถ้าเข้ามาเนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับส่งข้อความหากันนะคะ มีการโทรคุยกันเหมือนเหมือนวัยรุ่น ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะ ไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ จะถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชาย คนที่เข้ามาจะเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจสูงมากนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเขาเนี่ย ดูหยิ่งๆนะคะ ดูแบบ อืม เขาเรียกว่ายังไง พูดจาผงผาง พูดจาตรงไปตรงมานะคะ ถ้าเกิดเป็นลักษณะของชาวเมษนั่นเองนะคะ คุณอาจจะตั้งใจหรือมุ่ง เอ่อ มีความคิดว่า เอ้ย ฉันอยากจะได้ผู้หญิงที่หวานๆนะคะ หรือผู้ชายที่โรแมนติกอะไรลักษณะแบบนั้นนะคะ อยากจะบอกว่าคนคนนี้ไม่ใช่เลยนะ <laughs> ไม่ใช่ โอเค เรามาดูกันว่า มันจะมี อ่า ลูก ลูกเต๋าเนี่ยอาจจะบอกอะไรเราได้อีกเนาะ อันนี้ราศีกันนะคะ อืม โอเค นี่พิจิกนะคะ พิจิก ขอโทษที <laughs> พิจิกนะคะ พิจิกเนี่ยคือเรือนที่แปดนะคะ ใน natal chart นะคะ ก็คือเป็นเรือนปกตินะคะ ที่ถ้าเกิดคุณมีลัคนาเมษเนี่ย จะเรือนแปดเป็นพิจิก แต่ตอนนี้ดาวต่างๆก็เกิดขึ้นในเรือนที่แปดเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งบ้านของเขาจริงๆเนี่ยเป็นพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปเนาะ ดาวพฤหัสนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ห้านะคะ คือจะอ่านว่าอย่างนี้เนาะ ถามว่าเรื่องงานเมื่อไหร่จะได้รับข่าวดี อันแรกเนี่ยก็คือเป็นสัญลักษณ์ของชาวราศีพิจิก ก็อาจจะเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็ดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสกำลังเดินหน้าแล้วนะคะ ตอนนี้เขาเดินหน้าอยู่แต่เขาจะแตะ ราศี อืม ราศีมีนนะคะ ก็ เดือนธันวาวันที่ยี่สิบแปดนะคะ ก็คิดว่าคุณอาจจะต้องรอดาวพฤหัสเดินหน้านะคะ เข้าสู่เขาเรียกว่าเดินไปจนกระทั่งราศีพิจิกนะคะ ก็คือหมายไม่ใช่เดินเข้าราศีพิจิก แต่ว่าใน ในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการงานนั่นเองนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันที่ห้าเนี่ย ของเดือนพฤศจิกายนนะคะ เพราะอันนี้มันขึ้นเลขห้าเนาะ วันที่ห้าของเดือนพฤศจิกาเนี่ยมันมีดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีมังกรนะคะ ราศีมังกรเนี่ยอ๋อ เป็นเรือนตรงข้ามของคุณนะคะ ก็คือการได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการสนับสนุนจากเขาเรียกว่าใครที่ไม่เคยให้ความช่วยเหลือคุณ ใครที่มองข้ามคุณนะคะ เขาก็จะกลับมามองคุณนั่นเองนะคะ เรื่องงานเรื่องความรักนะคะ รับรองนะคะ คุณลองรอรอก่อนนะคะ รอนิดนึง คนที่เข้ามาเนี้ยอาจจะเป็นลักษณะที่ดาวพฤหัสโดดเด่น เป็นคนที่มีความรู้นะคะ อย่างที่บอกว่า The Emperor เนี่ย เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความรู้มีความสามารถนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่า อยู่ในตำแหน่งที่ที่ค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ ลักษณะแบบนั้น ก็รอถึงวันดังกล่าวแล้วกันเนาะสำหรับใครที่รอข่าวอยู่นะคะ รับรองว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเดือนตุลาคมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากฟังคลิปของความรักนะคะ ก็ขอให้รอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะอัพให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ